สวัสดีครับ มาฮอดแล้วครับมื้อนี้ มาฮอดจังหวัดมุกดาหารแล้วครับผม <coughs> มื้อนี้อยู่บริเวณริมโขงครับ ตลาดอินโดจีน ริมโขงฝั่งมุกดาหารครับ มาเบิ่งครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงมาใด จาก 4-5 เดือนที่ผ่านมาที่เคยมาเบิ่ง ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบอยู่ครับ นี่ครับ สิ่งที่เห็นเปลี่ยนแปลง คือเลาะริมชายโขงนี่ เพิ่นได้การปรับปรุงเฮ็ดถนนเลียบชายโขง คืบหน้าไปหลายเติบครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ เหมือนว่าจะแล้ว แต่ว่าบ่ทันแล้วครับ จั่งซี้ครับ เบิ่งน้ำโขงครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2567 ครับ บรรยากาศในฤดูฝนครับตอนนี้ แต่ว่ามื้อนี้แดดครับ แดด แต่ก็บ่ถือว่าร้อนครับ เพราะว่ามันมีลมอยู่ อยู่ริมโขง น้ำโขงก็ขึ้นหลายเติบครับ เนี่ย เบิ่งสภาพครับ โอ้ ครับ นี่คือลาน ลานอเนกประสงค์ เนี่ย แต่ว่าซุมื้อนี้น่าจะเป็นเสาไฟครับ เพิ่นบ่ทันเฮ็ดแล้วครับ น่าจะเป็นเสาไฟที่เป็นตอม่ออยู่นี่ นี่ครับ ยาวพู้นไปจนฮอดพู้นครับ ตอนนั้นสิเป็นศาลา ศาลาขึ้นไปชมวิว ศาลามุกดาอิหยังเพิ่นเนี่ย จำบ่ได้ โอ้ น้ำโขงหลายครับตอนนี้ มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นหลายเติบ ทางนี้สิเป็นท่าเรือ ท่าเรือขึ้นมาครับ ท่าเรือจากฝั่งลาวขึ้นมานี่ครับ ท่าเรือมุกดาหาร วัดศรีมงคลใต้ครับ ไป ตอนนี้เราสิพาไปเบิ่งตลาดอินโดจีนครับ ช่วงฤดูฝนเป็นจั่งใดครับ ไปนำกันครับ เริ่มจากนี่ครับ เสื้อผ้าหลายหลายครับ ตลาด เริ่มมาจาก วัดศรีมงคลใต้ฝั่งตรงข้าม เป็นร้านเสื้อผ้าร้านขายยาหอมเนี่ยครับ พวกยาดองยาหอมทั้งหลาย โอ้ ย่างไปเบิ่งนำกันครับว่าสิเป็นจั่งใด นี่ครับ คนบ่ค่อยหลายครับ เพิ่งสิเป็นวันหยุด มีคาเฟ่อเมซอนนำเด้อครับอยู่นี่ บ่ต้องย้านว่าบ่มีกาแฟกินครับ นี่ครับ คนบ่ค่อยหลายปานใด เบิ่งเงียบเหงาจักหน่อย ฝั่งนั้นครับ เป็น ผ้าซิ่น ผ้าไทยผ้าขาวม้า ส่ง เนี่ย คนบ่ค่อยหลายครับเงียบเหงาครับเป็นช่วงฤดูฝน เงียบครับ มื้อนี้เป็น เวลาเที่ยงๆ ตอนเที่ยงๆครับ ของวันอาทิตย์
โอ้น้ำแข็งแม่5 บาทเอา
เงียบเงียบ วันหยุด เป็นวันอาทิตย์ยังเงียบครับ เป็นฤดูฝนนำ ปกติ ช่วงเที่ยงจนฮอดบ่าย มันจะมี ผู้คนหลายมาย่างเลาะ แต่มื้อนี้ เงียบครับ คนบ่ค่อยหลาย แต่ร้านค้าเพิ่นก็ยังเปิดปกติ นี่ครับ มีคันฮ่ม มีสบู่มีกระเทียม ขนม เสื้อผ้าหลายครับ
ยอมครับลูกจ๋า11ห่อ100ใหญ่ๆจ้า
นี่ครับ ขนม เส้นข้าวเปียกครับขนมหลายครับ ฝั่งนั้นจะเป็นเสื้อผ้าครับทาง เสื้อผ้าเด็กน้อยเสื้อผ้าผู้ใหญ่ นี่ผ้าซิ่นครับ โอเค โต๊ะเก้าอี้เต็นท์ถูกๆครับ เงียบครับเงียบ เงียบแฮงครับ ฝั่งนั้นชุดแดงชุดจีน ยังมีครับ ผู้ใดยังอยากได้ ตุ๊กตา นางกวัก แมว นางกวัก แมวกวัก หมวก
80 บาทครับ
คนบ่หลายครับมื้อนี้นักท่องเที่ยวบ่หลายปานใดเงียบ ค่อนข้างเงียบครับผม ฝั่งนี้จะเป็น ศาลา เรารักมุกดาหารนะครับ เราสิขึ้นไปเบิ่งว่า เป็นจั่งใดครับ ขึ้นไปเบิ่งความสวยงามของ ลำน้ำโขง ขึ้นอยู่ในมุมสูงๆจักหน่อยครับ เป็นจั่งใด แตกต่างจากช่วง เดือนกุมภามีนาพอสมควรครับ มื้อนี้ก็ค่อนข้างจะแดดแรงครับ พู้น เพิ่นก็เฮ็ดทางย่าง เลาะริมโขงแล้วล่ะเด้ครับแต่ว่าก็บ่ถือว่าบ่ทัน 100% ดอกเบิ่งทรง เพราะว่า พวกไฟพวกอิหยังบ่ทันแล้ว ทางพู้นครับ สะพานครับ สะพานมิตรภาพไทยลาว มุกดาหารสะหวันนะเขตครับเห็นบ่ ทางพู้น นะฮะ สะพานทางนั้น ฝั่งทางนั้นสิเป็นสปป.ลาวครับ นี่ฮะ สะหวันนะเขต นี่ครับสปป.ลาวครับฝั่งนี้ ทางพู้นเพิ่นก็มีการปรับปรุงคือกันครับ บ่แม่นเพิ่นแล้วหรอบ่ครับทางพู้น เพิ่นปรับปรุง ลมเย็นดีครับถึงจะแดด แต่มันก็ลมเย็นอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับ บริเวณที่เพิ่นปรับปรุงใหม่ พู้นครับ ลำน้ำโขง ช่วงฤดูฝนครับ น้ำโขงขึ้นหลายเติบครับ แต่ว่าก็บ่ทันได้ท่วมเกาะกลางนี่ครับนี่ เกาะกลางลำน้ำโขงนี่บ่ทันท่วมอยู่ครับนี่ ยังเห็นดอนเกาะกลางอยู่ แต่ว่าเลิกเด้ครับนี่ บ่แม่นตื้นๆ เด้นี่ เรือนั่นบ่รู้ว่าเรือหยัง เรือเพิ่นหาปลาหรือเรือขุดทรายบ่รู้คือกัน นี่ครับบริเวณบนศาลาครับ ศาลาเรารักมุกดาหาร พู้นครับ เบิ่งวิวลำน้ำโขง ก็สิประมาณนี้ครับผม นี่ครับ <coughs> ตอนนี้ยืนอยู่เทิงศาลาครับ แล้วก็เบิ่งครับ ตลาดอินโดจีน เงียบครับ เงียบแฮง ผู้คนบ่ค่อยมี นักท่องเที่ยวบ่ค่อยมี ลูกค้าบ่ค่อยมีครับ มีแต่ร้านค้าหลาย ร้านค้าเพิ่นก็ยังเปิดเป็นปกติล่ะครับ หลายเติบอยู่ เพิ่นเปิด แต่ก็ปิดหลายร้านครับ พู้น เหลียวไปทางพู้น เห็นบ่ ตลาดเฮา เครื่องเงิน เครื่องประดับ ถืกๆ ครับ อันละ 100 เข็มขัดเส้นละ 100 เข็มขัดเส้นละ 100 ยาหอม หมากระทืบโลง เสื้อผ้าครับ ฝั่ง เครื่องมือช่างก็มีเด้อนี่ เสื้อผ้าของน้องๆ หนูๆ เสื้อผ้าของคุณยาย ของผู้สูงอายุ โซ่ง ผ้าซิ่นครับ หลายๆ เกิบ ไม้เกาหลัง ตุ๊กตาแขนน้อย นี่เสื้อผ้า เสื้อผ้านี่หลายครับ ผ้าซิ่นหลาย มาหาได้ มาหามาเบิ่งเอาได้ เสื้อผ้าเด็กน้อย เข็มขัดเงิน เข็มขัดทอง เครื่องประดับ เครื่องใช้จิปาถะ กิฟต์ช็อป โส่งกางเกงช้างตัวละ 100 ตัวละ 100 ตัวละ 100 ตรงนี้บักหลายเลย เลือกเลย ขนม ข้าวเกรียบ หมวก ผ้าซิ่นนี่ผืนละ 100 เลยครับ ถูกๆ บักหลายเลย ออมสิน เสื้อ เครื่องเงินนี่หลายครับ นี่ครับ เครื่องเงินนี่หลาย หลายแฮง เงียบครับ เงียบ ขนาดมื้อนี้เป็นวันหยุดครับ วันอาทิตย์ เงียบแฮง แทบสิบ่มีคนย่าง มีแต่แม่ค้า นี่ครับ เงียบอีหลีครับมื้อนี้ มันเป็นยามฝน เป็นฤดูฝนนำ นะ อันนี้เครื่องครัวครับ หม้อ ชาม ครก สาก กระทะ กะละมัง มีหลายครับ อันนี้วัตถุมงคล แต่ว่าเงียบครับ เงียบ เงียบ เงียบอีหลีครับมื้อนี้ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เงียบแฮงครับ อันนี้ร้านขายเครื่องครัวครับ มาหาย่างเลาะเบิ่งเอาครับ จะปิดไปหลายร้านอยู่ครับ เพราะว่า คือว่าล่ะครับ ยามนี้ขายของก็บ่ค่อยดี นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยมี เงียบแฮงครับผม
แต่จริงๆ อะ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุด
เครื่องประดับหุ้มเบาะครับ ถูกๆ คู่ละ 689 บาท หมวก เข็มขัด เครื่องเงิน มีครับ ทางพุ้น ย่างกลับคืนแล้วครับ ย่างสุด ย่างสุดแล้วย่างกลับคืน เบิ่งฝั่งทางนั้นครับบัดนี้
อร่อยจัมโบ้ใหญ่จริงๆ ค่ะ ไม่โกหกค่ะนะคะ
ร้านขายเกิบ ปิดหลายร้านครับ เงียบ เงียบเหงามากเลย ตลาดอินโดจีนมุกดาหารเด้อครับ วันที่เป็นวันอาทิตย์ครับ วันที่ 25 พฤษภาคม 2567 ครับ เงียบเหงาแฮงครับ คนย่างแทบสิบ่มี ตามปกติแล้ว ถ้าเป็นวันหยุดจั่งซี้ คนสิหลายครับ แต่มื้อนี้เงียบมาก ร้านขนมนี่หลายครับ หลาย
เป็นบ๊วย เป็นเกาลัดก็มีนะคะ เลือกดูได้จ้า
เงียบ เงียบแฮงครับ ฝั่งทั้งสองข้าง ร้านปิดหลายร้านครับ มื้อนี้เป็นวันหยุด เป็นวันอาทิตย์ แต่ก็เงียบครับ แต่ว่าร้านค้านี่เปิดหลายเติบ ผ้าซิ่นครับ ผืนละ 100 ถูกๆ ครับ เสื้อผ้า กะต่าครับ กะต่าพลาสติก โซ่ ราคาบ่แพงเด้อครับ แต่ละอย่างประมาณ 100 ครับ โซ่ เสื้อ หลักร้อยจะเป็นส่วนใหญ่ครับ
ไม่ใช่ เวลา ไม่ดำกว่านี้นะ
นี่ครับ กระเป๋า 60 ก็มี 40 50 60 20 มีหลายราคาครับ นี่ครับ กระเป๋างามๆ นี่ครับ ถูกๆ ครับ เข็มขัดเงิน เข็มขัดทอง นี่ครับ เข็มขัดระย้า 100 ผู้ใดต้องการแวะมาได้ครับ อยู่ตลาดอินโดจีนมุกดาหารครับ ร้านเพิ่นขายถูกๆ ครับ นี่ครับ เข็มขัดเงินงามๆ นี่ครับ หลายเลยครับ ครบครับ ประมาณนี้ นี่ครับชื่อร้านเพิ่น ถือๆครับผม เงียบเงียบครับมื้อนี้เงียบ เงียบแฮงครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ
เป็นของฝากได้ 60ที่ทำอยู่ค่ะ แต่ก่อน